สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะโม้ให้ฟังกลับมาแล้วประจำสัปดาห์นี้นะครับก่อนอื่นจะไปดูข่าวกันในสัปดาห์นี้ก็ฝากกดติดตามกันก่อนเลยในช่อง FPSThailand ทุกช่องทางตามนี้เลย กดติดตามนะ ขอร้องละ ข่าวแรกของเราในสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมครับกับโม้ให้ฟังนะครับผมบอกเลยยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับสำหรับการแข่งขันที่สุดยาวนานสุดมัน และต้องบอกว่าสุดตื่นเต้น ไม่ว่าในเกม ไม่ว่านอกเกมสำหรับ VCT Champion สองพันยี่สิบสาม ครับ สรุปผลการแข่งขัน VCT Champion สองพันยี่สิบสาม ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับทีม Fnatic นะครับ ต้องบอกว่าใจหล่นไปที่ตะตุ่มเลยครับ เพราะว่าพวกเขานะครับพลาดท่าพ่ายนะครับในสายบนตกมาอยู่สายล่าง แต่พวกเขายังไม่ตกรอบนะครับ มาสู่ทีมที่ตกรอบกันบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้มี สี่ ทีมด้วยกันนะครับ ทีมที่ตกรอบกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับ Foot Esport ครับ Bilibili Gaming ครับ และรวมไปถึง Edward Gaming ด้วยนะครับ ที่พวกเขาพลาดท่าพ่ายให้กับทีมราวไปนั่นเอง สองต่อหนึ่ง เกม ส่วนทีมที่เป็นตัวแทนจากโซนบ้านเรา Pacific League ยังคงมีอยู่นะครับ ขวัญใจใครหลายๆคนนั่นก็คือ Paper Rex นั่นเองสำหรับการแข่งขันในรอบถัดไปในด้านสายล่างนะครับ ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆแล้วครับ เพราะเป็นการ rematch แล้ว rematch อีกครับ นั่นคือทีมราวแล้วก็ทีม Fnatic ที่โคจรมาเจอกันนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นะฮะกลับมา rematch กันอีกครั้งหนึ่งใน VCT Lock-in สองพันยี่สิบสาม ซึ่งครั้งนั้นเนี่ย Fnatic สามารถเอาชนะไปได้ ส่วน VCT Champion สองพันยี่สิบสาม เนี่ยพวกเขาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับในด้านสายบน ซึ่งเป็นราวสามารถเอาชนะ Fnatic ไปได้ สองต่อศูนย์ เกมทำให้ตอนนี้ครับพวกเขา rematch กันอีกครั้งหนึ่งในสายด้านล่างหรือสาย Loser Bracket ทำให้ใครแพ้ตกรอบเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับ ใครที่อยากจะดูราวเจอกับ Fnatic อีกครั้งหนึ่งจบข่าวแรกไปแล้วท่านผู้ชมครับ นี่คืออัปเดตการแข่งขัน VCT Champion นะครับ มาดูข่าวที่ สอง กันต่อนะครับ เป็นควันหลงหลังจากการแข่งขัน VCT ครับ ที่เขาบอกว่าไม่ขอย่ำอยู่กับที่เราขอไปต่อดีกว่า ถึงแม้ว่า Zeta Division นะครับจะเป็นทีมเต็งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นก็จริงนะครับ แต่ผลงานล่าสุดนะครับก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะครับ พวกเขาพลาดตกรอบเร็วอย่างน่าเสียดายในรายการแข่งขัน VCT Champion สองพันยี่สิบสาม นะครับเพราะดันไปพ่ายแพ้ให้กับทีม Fnatic และ เอ็น อาร์ จี ในรอบ Group Stage นั่นเองครับผลงานของพวกเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ส่งผลให้ทางต้นสังกัดครับออกมาประกาศเปิดรับสมัครผู้เล่นใหม่ และโค้ชคนใหม่ทันทีนะครับนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของ Zeta Division ก็เป็นได้ เพราะขนาดได้ไปเวทีระดับแชมเปี้ยนแล้วนะครับแต่ผลงานที่ออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจมากนะทีมบริหารเลยมีการประกาศรับสมัครผู้เล่นและโค้ชคนใหม่ทันที เรียกได้ว่ากระหายชัยชนะสุดๆ ผ่านไปแล้วสองข่าวท่านผู้ชมครับมาดูที่ข่าวต่อไปกันดีกว่าครับเขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบแต่นี่ไม่ใช่นะฮะ มันดันกลายเป็นว่าเปิดก่อนเนี่ยได้ปูด ต้องบอกว่าอยู่ไม่สุขดันไปเล่นเขาก่อนซะแล้วไงครับ เพราะว่าพอ Fnatic นะครับที่แข่งขันเจอกับราวเนี่ย Fnatic พลาดท่าแพ้ราวล่วงลงไปอยู่สายล่างนะครับ ทาง Sentinels ครับเลยออกมาทวิตว่า Zero Team Region ครับ หรือแปลเป็นไทยแบบเข้าใจง่ายๆว่าโซนนายน่ะไม่เหลือใครแล้วนะเพื่อนฮันแน่ Sentinels อยู่ดีไม่ว่าดีไปแซวเขาซะแล้วนะครับทำให้ผู้เล่น Fnatic นะครับที่มีชื่อว่าเดิร์กนะครับตอบกลับไปแบบเจ็บๆนะครับว่า ว่าไงจ๊ะพ่อทีมถังแตกนี่นะครับแค่นี้ไม่พอนะครับทาง Fnatic เองก็ออกมาทวิตย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเฮ้ยพวกนายชนะทัวร์นี้บ้างยังเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับเป็นการแซวเล่นแบบขำๆกันของฝั่งหลังบ้านของพวกเขาอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับ Sentinel อาจจะขำไม่ออกครับดันไปเปิดเขาก่อน อันนี้เรียกว่าเปิดก่อนแล้วก็ปูดมาที่ข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเปิดก่อนไม่ได้เปรียบเพราะเปิดก่อนได้ปูดแต่ข่าวนี้ท่านผู้ชมฮะ เขาบอกว่าเปิดหมดไม่สนลูกใคร มาถึงข่าวนี้กันบ้างดีกว่าครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับท่านผู้ชมครับทีมที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวร้ายในทัวร์นาเมนต์นี้อย่าง อี จี หรือ Evil Genius นะครับหลังจากที่ชนะ Edward Gaming นะครับ Boostio นะครับเขาออกมาพูดถึงทีมตรงข้ามว่า ช่างน่าผิดหวังจริงๆเลยครั้งๆที่ว่าแน่จริงๆก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแต่ครั้งนี้ครับมีความทวีคูณความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกครับเพราะเดมอนวันนะครับหนึ่งใน line-up ผู้เล่นของ อี จี นะครับก็แซบไม่แพ้กันนะก็โพร่งออกมาเหมือนกันครับว่าเจ็ดดิฟคังคังนี่ใครน่ะ อย่าได้เอามาเปรียบเทียบกับผมเลยโอ้โหปากแซบทั้งทีมผมบอกเลยพอตัวแรงเขาใส่กันแบบนี้นะครับแฟนๆบางส่วนก็เริ่มไม่พอใจกันบ้างแล้วแหละครับถึงขั้นออกมาบอกว่าแม่พอตเตอร์ห้ามลูกๆหน่อยสิชอบฝีมือการเล่นนะแต่ปากแซบไม่ไหวอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าเชียร์ทีมนี้เพราะพอตเตอร์นะแต่เลิกเถอะ ปากแจ๋วเนี่ยเลิกเสียที ส่วนพอตเตอร์เนี่ยคือใครท่านผู้ชมพอตเตอร์ก็คือโค้ชของ Evil Genius นั่นแหละครับอย่างว่านะครับนี่คือการบัฟกันของนักกีฬานะครับดูเอาไว้เป็นความบันเทิงอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะหลังไมค์เนี่ยก็เห็นเขาไปทานอาหารอยู่ด้วยกันนะน่าจะยังรักกันดีอยู่รักกันแบบกาสลองกับสองปีบนะก็คือหยิกกันแบบแบบหยอกๆดูข่าวการแข่งขัน VCT Champion ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันนะครับและรวมไปถึงโอ้โหเดือดเหลือเกินสำหรับเรื่องของปากแจ๋วมาดูกันอีกที่หนึ่งข่าวดีกว่าครับเขาบอกเป็นข่าววงในของ Valorant มาถึงข่าววงในกันบ้างนะครับเขาว่ากันว่านี่จะเป็น spoil หรือเปล่าคนปล่อยข่าวไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นโค้ชของทีม เอ็น อาร์ จี ที่มีชื่อว่าเชสนั่นเองนะครับทวิตรูปผู้เล่นยุคบุกเบิกของทีม Optic Gaming อย่างเมิร์ฟและเยแถมมีคนตาดีแอบไปเห็นทั้งคู่อยู่ในห้องซ้อมเดียวกับทีม เอ็น อาร์ จี ซะด้วย จริงๆก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับเยเนี่ยก็ชอบทำตัวหรือทวิตอะไรที่น่าสงสัยมาสักพักหนึ่งแล้วแหละครับถ้านี่เป็นเรื่องจริงนะครับอาจจะได้เห็นการรวมตัวของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Optic Gaming ต้องบอกว่า Valorant ไปหลายข่าวแล้วท่านผู้ชมข่าวถัดไปกันบ้างดีกว่าสำหรับสาวกเกม pubg เขาบอก pgs2 ได้แชมป์แล้วจ้าจบไปแล้วครับสำหรับการแข่งขัน pubg Global Series สองพันยี่สิบสาม เฟส สอง ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยนะครับทีมที่คว้าแชมป์อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือทีม Sonic ทีมจากโซนอเมริกานั่นเองนะครับคว้าเงินรางวัลไปนะครับกว่า หกแสน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับนี่คือเฉพาะเงินรางวัลนะครับแต่มีรางวัลพิเศษอีกนะครับนั่นคือรางวัล เอ็ม วี พี ติกตันได้ Most Kill ติกตันได้ ผมบอกเลย หกแสน กว่าๆท่านผู้ชมเอ้ยตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทครับ ส่วนทีมไทยของเรานะครับไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับ Forest Gaming นะครับที่ต้องบอกว่าเกมสุดท้ายครับพวกเขาปิดไก่ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้อย่างสวยงามครับทำให้อันดับพวกเขาขึ้นมาจบอันดับที่ ห้า คว้าเงินรางวัลสามล้านห้าแสนบาทครับส่วนธีรทรไฟอีกหนึ่งทีมนะครับก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับจบอันดับที่ หก สามารถคว้าเงินรางวัลไปได้สองล้านแปดแสนบาทนั่นเองนะครับแม้จะยังไม่สามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้นะครับแต่ทั้งสองทีมครับธีรทรไฟและ Forest Gaming ถือว่าเล่นได้ใจคนดูชาวไทยมากๆครับข่าวต่อไปท่านผู้ชมครับยังอยู่กับเกม pubg นะครับเมื่อวานมีการประกาศสดๆเลยครับในการถ่ายทอดสดเลยนะครับว่า กรุงเทพมหานครของเราครับได้รับคัดเลือกการเป็นเจ้าภาพ pubg Global Championship หรือ pubg ชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่างานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนั่นเองสาวก e-sport คนรัก pubg หรือแม้กระทั่งคนรัก e-sport ในประเทศไทยไปเจอกันที่งานนะครับหลังจากที่ประกาศนะครับว่าประเทศไทยของเราหรือกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขัน พี จี ซี สองพันยี่สิบสาม นะครับมีข่าวต่อเนื่องมาทันทีครับว่ามี confirm สี่ ทีมที่ลุย พี จี ซี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วนะครับทีมแรกนะครับนั่นก็คือทีมที่มีชื่อว่า Sonic นั่นเองทีมที่สองครับ สิบเจ็ด Gaming ทีมที่สามครับ Twisted Mind และทีมสุดท้ายครับทีมชาติเกาหลีเฮ้ยไม่ใช่ดานาวา esports ครับนี่คือสี่ทีมครับที่การันตีเข้าสู่ พี จี ซี สองพันยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราน้องๆทุกคนต้อนรับสี่ทีมนี้ได้เลยนะครับจบลงไปแล้วสำหรับข่าวที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าจะเน้นในเรื่องของการแข่งขันและก็ gossip ต่างๆนะครับในวงการ esports ไม่ว่าจะเป็น Valorant หรือ pubg นะครับไปดูที่ข่าวต่อไปกันบ้างเป็นข่าวการโยกย้ายตัวผู้เล่นตลาดผู้เล่น esports นั่นเองนะครับกลับบ้านเก่าอีกครั้งไม่ได้ไล่นะเขาบอกกลับบ้านเก่าอีกครั้งจริงๆเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งสำหรับ Armory Gaming และเจ้าแมนนะครับหลังเคยร่วมงานกันเมื่อสามปีก่อนนะครับแต่คราวนี้ครับเจ้าแมนจะกลับมาในฐานะพี่ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะนำทัพน้องๆรุ่นใหม่นะครับลงแข่งในศึก pubg Thailand Series รอติดตามกันเร็วๆนี้ได้เลยครับอีกหนึ่งประกาศสำคัญตามมาติดๆเลยนะครับคราวนี้เป็นคิวของสังกัดดังอย่าง Attack All Around หรือ เอ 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 นั่นเองนะครับประกาศต้อนรับผู้เล่นใหม่อย่างชอปเปอร์อดีตสมาชิกทีมของวลีไทยเข้ามาเสริมทีม pubg ก่อนลุยศึก pubg Thailand Series และทัวร์นาเมนต์ต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับฝากติดตาม Attack All Around และ Chopper ด้วยว่าผลงานจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมแม่นี่คือตลาดซื้อขายในเกม pubg นะครับมาดูที่ Valorant กันบ้างท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าต้อนรับกลับบ้านอีกครั้ง Welcome Home ต้อนรับกลับบ้านอีกครั้งนะครับ Full Sense ฮะประกาศต้อนรับผู้เล่นใหม่แต่หน้าเก่านะครับนั่นก็คือ พี ดี ซี นั่นเองนะครับการกลับมาครั้งนี้ของ พี ดี ซี นะครับถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีม Full Sense แต่ครั้งนี้นะครับ line up เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับของ พี ดี ซี หรือเจ้าแว่นโรคจิตนี้นะครับต้องติดตามแล้วครับว่าการกลับมาครั้งนี้จะทำให้ Full Sense เติบโตไปถึงขั้นไหนครับ เอ๊ะ หรือว่าจะกลับบ้านเก่าอีกคนครับ จาก Facebook สังกัดดังอีกหนึ่งทีมคือ Attack All Round นะครับ มีการประกาศสำคัญอำลาผู้เล่นฝีมือดีจากทีม Valorant Attack All Round นั่นก็คือ Rammy Snack นั่นเองนะครับ งานนี้ครับแฟนคลับ Rammy Snack ต้องติดตามแล้วครับว่าเจ้าตัวจะย้ายไปอยู่ทีมไหน หรือจะย้ายกลับบ้านเก่าตาม พี ดี ซี กันนะ ต้องรอติดตามนะครับ แม่เป็นข่าวของ พี ดี ซี และ Rammy Snack นะครับ เป็นสังกัดของ Full Sense และ Attack All Round ต้องบอกสังกัดนี้ก็ไม่แพ้กันสำหรับตลาดผู้เล่นในซีซั่นนี้นะครับ ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ สังกัดดังอย่าง เอ็ม ไอ ที เอส หรือ Made in Thailand ครับ มีการประกาศเสริมตัวผู้เล่นอีกหนึ่งคนจากสังกัด Crit Esport นะครับ นั่นก็คือผู้เล่นในตำแหน่ง duelist หนุ่มไฟแรงอย่างเซฟิลอสหรือน้องฟาสที่เข้ามาเสริมทัพให้กับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับ แต่เป็นการยืมตัวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แค่การยืมตัวนะครับ แม่ยกพ่อยกนะครับใน Facebook Fanpage ของ เอ็ม ไอ ที เอส เนี่ยยังตามไปกรี๊ดเจ้าหนุ่มฟาสกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าเจ้าหนุ่มฟาสหรือเซฟิรอสเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งไหนกันแน่ใน เอ็ม ไอ ที เอช ครับ มาที่ข่าวต่อไปกันบ้างท่านผู้ชมครับแหมเครียดกันมาหลายข่าวแล้วนะครับ ข่าวนี้เขาบอกว่ามอสท้า วัดปะล่ะพี่ ใครคือมอสวะเป็นอีกเรื่องฮาครับเมื่อโรสเตจ เจ อาร์ หรือพี่มอสพี่ใหญ่ของทีมธีราทรไฟนะครับที่ไปแข่งขันนะครับที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียในการแข่งขัน pgs2 ที่ผ่านมานะครับบังเอิญเจอตำนานเกม ซี เอส โก อย่าง Simple จากทีมนาวีนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยพักที่โรงแรมเดียวกันครับเพราะนาวีเนี่ยเดินทางไปแข่งขัน ซี เอส โก เช่นเดียวกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็เลยอยากจะขอวัดคมดวล ซี เอส โก กันไปเลยตัวละสิบบาทและล่าสุดเหมือนพี่มอสจะได้ถ่ายรูปกับ Simple เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าหลังไมค์เนี่ย พวกเขาไปดวลกันหรือเปล่าแต่บอกเลยได้ได้ดวลกันนะ ไอ้มอสจน ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พี่มอสท้าดวล Simple ใช่ไหมก็เป็นข่าวฮากันไปแล้วมาดูที่ข่าวนี้กันบ้างเป็นข่าวที่บอกว่าเกี่ยวกับการกุศลครับ Valorant Give Back สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง Valorant Give Back สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็น bundle ที่สามของการริเริ่ม Give Back ทาง Riot ครับมอบ skin ที่ผ่านมาใน bundle เพื่อการกุศลท่านผู้ชมครับรายได้ทั้งหมดจากการขาย skin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Riot จะมอบให้กองทุนนะครับที่มีชื่อว่า Riot Games Social Impact Fund ครับหรือก็คือกองทุนเพื่อผลกระทบทางสังคมซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับร่วมมือกับทาง Impact Asset ครับ ชุดรวม Give Back ของ Valorant เนี่ยนะครับเริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับท่านผู้ชมครับและทำเงินไปกว่า ห้าจุดห้า ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับทำให้ Riot Games กลับมาขายอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับระดมทุนเพิ่มขึ้นไปอีกครับเป็น สี่จุดห้า ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์กว่า สาม ปีที่ผ่านมาครับชุดรวม Give Back ต่างๆของ Valorant ครับมีมูลค่ารวมกว่า สิบสี่ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สำหรับกองทุนที่มีชื่อว่า Riot Games Social Impact Fund สำหรับ bundle สุดพิเศษอย่าง Give Back สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับ skin ที่จะนำกลับมาขายในปีนี้นะครับมีชื่อว่า Recon Spectre Mage Punk Sheriff Gaia Vengeance Vandal และ River Guardian นั่นเองครับยังไงผู้เล่นนะครับที่ยังไม่มี skin เหล่านี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าซื้อและได้ทำบุญด้วยครับมาดูที่ข่าวรอบโลกกันบ้างท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าคุณเคยประสบปัญหานี้ไหมฮะ ขาดหนึ่ง ผมเชื่อเลยนะครับว่านี่คือปัญหาระดับโลกเลยฮะสำหรับสาวกเกมเมอร์นะครับเวลาที่จะเล่นเกมกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือเล่นกับทีมหรือเล่นกับเพื่อนเนี่ย จะประสบปัญหาแบบนี้ครับคือ ขาดหนึ่งคนครับแต่มาดูนี่ครับท่านผู้ชมครับวิธีการแก้ปัญหาถ้าคนไม่ครบก็คือเล่นแม่งไปเลยฮะคนเดียวสองเครื่องคุมสายแบบเทพๆไม่ง้อใครนี่คือนิยามตนเป็นที่พึ่งแห่งตนที่ชัดเจนที่สุดแล้วละมั้งฮะ บ้าเนี่ยคนหนึ่งเล่นสองเครื่อง นี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลยนะครับก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวมาอัปเดตตารางการแข่งขันนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมการแข่งขัน esports ในสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับต้องบอกสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ pubg นะครับแต่ไม่ต้องน้อยใจไปฮะยังมีให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ต้องกลัวเหงาครับเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งรายการใหญ่อย่าง Valorant Champions สองพันยี่สิบสาม นะครับให้ติดตามกันอยู่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับบอกได้เลยนะครับว่าการแข่งขันในอาทิตย์นี้นะครับพลาดไม่ได้จริงๆแล้วครับเพราะเราใกล้จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นสุดยอดทีมในระดับโลกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้กับเกม Valorant หรือทีมที่เก่งที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นั่นเองนะครับติดตามการรับชมการแข่งขันรอบชิงแชมป์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเวลาประมาณตีสองเป็นต้นไปนั่นเองครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปครับนี่คือข่าวทั้งหมดแล้วก็รวมไปถึงการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง FPSThailand ด้วยนะครับโม้ให้ฟังสัปดาห์นี้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าอยากจะให้เราเนี่ยหรือทีมงานเราเนี่ยไปตามหาตามอ่านข่าวเกมไหนนะครับเราพยายามจะอ่านข่าวให้ครบประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับสัปดาห์นี้ผมวูขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โม้ให้ฟังสัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ เยอะเหลือเกินเหนื่อยเว้ย